สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้กะมาค่ำแหน่เนาะนะคะพี่น้อง 5 โมงกว่าๆ ละนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ไปเอาหญ้าให้งัวเนาะ เพิ่งจะกลับมานะคะ ทักทายพี่น้องนะคะที่กำลังรับชมอยู่นะคะ พี่น้องที่ติดตามนะคะ รวมไปถึงเกษตรกรนะคะ ผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ เพื่อเป็นอาชีพหลักและก็อาชีพเสริมนะคะ เลี้ยงไว้บริโภคในครัวเรือนก็ได้นะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ซอยคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเนาะนะคะ มื้อนี้ลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ มาทักทายพี่น้องยามมื้อแลงนะคะ 5 โมงกว่าๆ นะคะ พี่น้องพามาเบิ่งกบพ่อแม่พันธุ์ของลูกอ๊อดนะคะ มื้อนี้นะคะ ให้เบิ่งบรรยากาศนะคะ แล้วก็อัปเดตนะคะ การดูแลนะคะ พ่อแม่พันธุ์ไปเรื่อยๆ นะคะ จนกว่าจะถึงฤดูผสมพันธุ์นะคะ ประมาณปลายมีนานะคะ ถึงต้นเมษานะคะ จั่งสิเริ่มเป็นการเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์นะคะ โดยที่เฮามีพ่อแม่พันธุ์นะคะ หลายพอสมควรนะคะ รวมทั้งหมดก็ประมาณ 1,000 กว่าๆ นะคะพี่น้อง แต่ว่าในความที่ว่า 1,000 กว่าๆ นี่ก็ยังบ่ทันได้ลองจับคู่นะคะ เนื่องจากว่ากบแม่นะคะ กบโตแม่นี่นะคะ มันหลายกว่ากบตัวเถิกนะคะ แล้วก็กบตัวเถิกเฮามันน้อยแฮงตอนนี้นะคะ ณ ปัจจุบันนี้ก็หาก็ยังบ่ทันพ้ออยู่นะคะ แล้วก็ติดต่อทางฟาร์มอื่นนะคะ ฟาร์มอื่นก็ให้คำตอบว่าน้อยคือกันนะคะพี่น้อง นี่ก็คือเป็นปัญหาในตอนนี้นะคะ สำหรับลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ ที่ต้องหากบผู้นะคะ มาเพื่อที่จะผสมพันธุ์นะคะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็บ่ปานใดนะคะ เฮาก็บ่ได้ซีเรียสปานใด ถ้ามีก็ดีนะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้ามีมันก็สิได้ การเพาะพันธุ์มันก็สิได้เร็วขึ้นนะคะ ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยัง เฮาก็มีวิธีในการดูแลนะคะ ในการเฮ็ดให้ผสมพันธุ์นี่นะคะ ได้อยู่แล้วนะคะพี่น้อง แต่ว่าถ้าพี่น้องมีกบแม่กบผู้นะคะ คู่สองคู่นะคะ พี่น้องก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ในฤดูกาลผสมพันธุ์นะคะ ที่จะถึงนี้นะคะ มื้อนี้นะคะ อากาศก็อุ่นขึ้นนะคะ อุ่นถึงขั้นว่าร้อนเลยก็นะคะ เพราะว่าช่วงกลางวันนี่ก็รู้สึกว่าร้อนอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงดึกๆ มานะคะ ก็รู้สึกว่าอากาศมันเย็นเนาะนะคะ ก็เป็นปกติแหละนะคะ มีร้อนมีหนาวนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะพี่น้อง พี่น้องก็ ลองจับคู่นะคะ หัดให้กบของพี่น้องนี่ผสมพันธุ์กันนะคะ กบผู้ก็ประมาณสักปีหนึ่งนะคะ กบแม่ก็ประมาณสัก 8 เดือนนะคะ สิเฮ็ดให้ไข่แข็งแรงนะคะ พอดีนะคะ หรือพี่น้องอยากทดลองนะคะ เอากบผู้จากธรรมชาตินะคะ ที่พี่น้องใส่เบ็ดได้นะคะ หาได้ตกเบ็ดได้นะคะ พี่น้องก็ลองเอามาผสมพันธุ์เบิ่งนะคะ ในฤดูกาลหน้านี้นะคะ พี่น้องก็ลองปรับเปลี่ยนเบิ่งนะคะ จากปกติเฮาใช้เป็นกบพ่อแม่พันธุ์ที่เฮาเลี้ยงเอง เพาะเอง หรือว่าเฮาซื้อมาจากฟาร์มอื่นๆนะคะ พี่น้องก็ลองแนะนำ ลูกอ๊อดก็แนะนำให้พี่น้องลองจับกบตามธรรมชาตินะคะ บ่ว่าสิเป็นโตผู้โตแม่นี่ ลองมาเฮ็ดการผสมพันธุ์เบิ่งนะคะ พี่น้องจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะนะคะ ว่าเป็นจั่งใดแหน่นะคะ พี่น้องได้เอาวิธีนี้ไปใช้นี่เป็นจั่งใดแหน่นะคะ มันไข่บ่นะคะ แล้วก็หลังจากที่ผสมพันธุ์แล้วเนี่ย ลูกอ๊อดนะคะ ซึ่งออกมาฟักออกมาจากไข่นี่ มันมีความแข็งแรงบ่นะคะ อันนี้ก็ให้พี่น้องทดลองได้เฮ็ดเบิ่ง นะคะพี่น้อง เพื่อว่าปีหน้าอาจจะได้ขยับขยายนะคะ เป็นฟาร์มใหญ่นะคะ อาจจะเป็นฟาร์มที่สมบูรณ์แบบนะคะ เพาะขยายพันธุ์ รวมไปถึงจำหน่ายพ่อแม่พันธุ์กบนะคะ จำหน่ายหัวอาหารนะคะ จำหน่าย ลูกกบนะคะ ลูกอ๊อดจั่งซี้นะคะ พี่น้องอาจจะเริ่มต้นจากคู่สองคู่นะคะ เพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่มีความสนใจนะคะ ในการเลี้ยงกบนะคะ แล้วก็ พี่น้องที่ ให้ความ สนใจนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ พี่น้องก็สามารถดูคลิปย้อนหลังนะคะ สำหรับลูกอ๊อดฟาร์มกบได้นะคะ สามารถที่จะดูได้นะคะ ทางยูทูบ แล้วก็ทางแฟนเพจนะคะพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ พูดคุยสอบถามกันได้ พี่น้องข้องใจเรื่องอิหยังนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกับลูกอ๊อดได้นะคะ ลูกอ๊อดเองก็สิเข้าไปตอบนะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นค่ะพี่น้อง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ เฮาก็สิแนะนำพูดคุยกันเนาะนะคะ ติดต่อปฏิสัมพันธ์กันนะคะพี่น้อง เวลาลูกอ๊อดลงคลิปไป พี่น้องก็สิได้ติดต่อสอบถามได้ง่ายนะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ก็สิเข้าไปตอบเนาะ เป็นการ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ สำหรับพี่น้องนะคะ เกษตรกรท่านใดนะคะ ที่เพิ่นยังมองหาอาชีพนะคะ เกี่ยวกับ อาชีพในอนาคตนะคะ หรือว่าพี่น้องที่เพิ่นตกงาน ลูกหลานที่เพิ่นมาอยู่บ้านนะคะ ลูกอ๊อดกะแนะนำนะคะ ให้ทดลองเบิ่งนะคะ แนะนำให้ลองเลี้ยงกบเบิ่งนะคะ ว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ มักบ่มักนะคะ พี่น้องก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ อย่างน้อยๆก็ได้ลงมือทำนะคะ พี่น้องก็อาจจะได้มีความสุขเกี่ยวกับการเลี้ยงนะคะ บ่ว่าสิเป็นเลี้ยงกบเลี้ยงปลานะคะ บ่ว่าสิเป็นปลาดุกปลาเข็งนะคะ พี่น้องก็สามารถที่จะทดลองได้เนาะนะคะ อันนี้ลูกอ๊อดก็เป็น กำลังใจให้นะคะ สำหรับพี่น้องที่เพิ่นมาจากกรุงเทพฯ กรุงไทยนะคะ ที่เพิ่นตกงานนะคะ รวมไปถึงเพิ่นอยากกลับมาอยู่บ้านนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ แล้วก็บ้านเมืองเฮานะคะ รวมไปถึงเศรษฐกิจด้วยนะคะ เป็นการพึ่งพาเจ้าของเนาะนะคะ เป็นการดูแลเจ้าของ แล้วก็ดูแลครอบครัว ให้ครอบครัวเฮานะคะ ยั่งยืนนะคะ แล้วก็มั่นคงนะคะ แล้วก็มีการเอาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเฮามาเป็นปรัชญานะคะ แล้วก็เป็นความรู้นะคะ แล้วก็เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตของเฮานี่สู้ต่อไปนะคะพี่น้อง ส่วนการเพาะขยายพันธุ์นะคะ ของลูกอ๊อดฟาร์มกบนี่นะคะ พ่อแม่พันธุ์นะคะ เกิดจากการเฮาเลี้ยงเองนะคะ ทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวแม่นะคะพี่น้อง ในแต่ละปีนี่ก็บ่สามารถที่จะจำกัดได้ว่าตัวผู้จักโต ตัวแม่จักโตนะคะ เพราะบางทีการเฮาคัดออกมาเสมอกัน หรือว่าเฮาเอาตัวผู้หลายกว่า ตัวแม่หลายกว่านะคะ แต่บางทีพอเฮาเอามาเลี้ยงแล้วนะคะ อากาศหนาวนะคะ หนาวจนเกินไป บางวันหนาวนะคะ บางวันร้อน อะไรอย่างเงี้ย กบบางทีมันปรับสภาพบ่ทันพี่น้องนะคะ มันก็ต้องตายแน่เป็นธรรมดาเนาะนะคะ สาเหตุนี่ล่ะนะคะ เฮ็ดให้กบเฮาบ่เพียงพอต่อการผสมพันธุ์ในปีหน้า แม่นเฮาสิเอาไว้หลายปานใดก็ซ่างพี่น้อง มันก็ต้องตายไปนำแน่เนาะ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ แต่ว่ากบพ่อแม่พันธุ์ของลูกอ๊อดนี่นะคะ ก็สิใช้อยู่ประมาณสัก 3 ปี เต็มที่ 3 ปีนะคะ หลังจากนั้นก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะพี่น้อง แล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็สิเอากบพ่อแม่พันธุ์นะคะ ในของต้นปีแต่ละปีนี่เก็บสะสมไว้นะคะ รวมไปถึงนะคะ เฮาอาจจะหาจากแหล่งรวบรวมจากฟาร์มอื่นนะคะ มาลองเลี้ยงเบิ่งก็ได้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำดีๆนะคะ สำหรับการผสมพันธุ์ การเลือกกบนะคะ ที่จะเอามาผสมพันธุ์นะคะ สำหรับลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะพี่น้อง ถ้าลูกอ๊อดมีความรู้อันใดนะคะ ลูกอ๊อดก็สิบ่กักไว้นะคะ พี่น้อง ก็สิมาถ่ายทอดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ฟังกันนะคะ แล้วก็ได้ลองทำตามเบิ่งนะคะพี่น้อง ถ้ามีปัญหาจั่งใดก็พูดคุยสอบถามกันได้นะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ในแต่ละคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจลูกอ๊อดฟาร์มกบมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า